ธาตุหลวง
ธาตุหลวงแล้ว
ธาตุหลวง
พอธาตุหลวงแล้ว
ธาตุหลวง
พอธาตุหลวงแล้ว
แม่พอธาตุหลวงเลย ธาตุหลวง
โอ้ดีใจเว้ย ไม่เคยเห็น
ธาตุหลวง
มาเวียงครั้งแรก ใจเย็นธาตุหลวง ธาตุหลวงโอ้ยไปบอกพี่น้องกันเห็นธาตุหลวงแล้วเว้ยโอ้โอ้โอ้
ธาตุหลวง
ธาตุหลวงแล้ว ธาตุหลวงแล้ว มาเวียงเห็นธาตุหลวงแล้วเว้ย
บอกอีแม่ ธาตุหลวง
ธาตุหลวงเว้ย
นบไหม ธาตุหลวงน่ะ
ได้นบอ่ะ
นบอ่ะ
นบแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
นบแล้วแม่
เออ
ธาตุหลวง
อะไรบุกคำบุกกูได้นี่
อ๋อดีใจไอเห็นธาตุหลวงโทรศัพท์มาว่าโทรหาแม่ดู
โทรหาแม่ครั้งแรกในชีวิต เห็นธาตุหลวง
ภูมิใจเลยเห็นธาตุหลวงเลย
โอ้มันเป็นจังซี่
กลับไปโมสู่พี่น้องฟังเลยแล้ว ธาตุหลวง
เห็นธาตุหลวง
ธาตุหลวงธาตุหลวงเห็นธาตุหลวงแล้ว
ธาตุหลวง หาเคยเห็นเดี๋ยวธาตุหลวง
ฝัน ฝันเป็นจริงแล้วเว้ย ฝันเป็นจริงมาเวียงเห็นธาตุหลวงแล้ว
โอ้ยโมแมนฟัน
โมแมนฟันเลยหรอ ความจริง
ธาตุหลวงนี่
โอ้กูไปบอกพี่น้องเดี๋ยวได้วะ
ธาตุหลวง
ไปบ้านบอกพี่น้อง
เอาโทรศัพท์มาดูมาแม่ดู
หลวงแล้ว โทรหาแม่
ธาตุหลวงแล้ว
โทรหาแม่ เห็นธาตุหลวงแล้ว
ธาตุหลวง
ธาตุหลวงโอ้ธาตุหลวงแล้วโอ้ โอ้ ธาตุหลวงแล้ว ธาตุหลวงแล้ว เย้ ธาตุหลวงแล้ว
พอธาตุหลวงแล้ว
พาพี่น้องสมุนบเดินธาตุหลวง
อย่าลืมติดตามสายสว่างสตูดิโอ ไป
คิ้วโค้งหน้ากลมผมยาวต้องตาโอ้สาวบางโพนั้นก็จริงๆ